สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคาบเรียนในวันนี้ครูนิก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้ในเรื่องของตัวกลางของแสงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ในวันนี้เราจะเรียนเนื้อหาอะไรกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของแสงกันก่อนว่าแสงนั้นคืออะไร แสงคือพลังงานรูปหนึ่งที่เรานั้นสามารถรับรู้ได้ด้วยตาเพราะแสงจะช่วยให้เรานั้นมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราได้และแสงยังทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตได้อีกด้วยแหล่งกำเนิดแสงก็คือวัตถุที่เป็นต้นตอของแสงหรือทำให้เกิดแสงสามารถจำแนกประเภทของแสงตามแหล่งกำเนิดแสงได้เป็นสองประเภทดังนี้แหล่งกำเนิดแสงประเภทที่หนึ่งก็คือแสงที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติก็ได้แก่แสงจากดวงอาทิตย์ดวงดาวฟ้าแลบฟ้าผ่าและก็จะมีแสงจากสัตว์บางชนิดที่มีแสงสว่างในตัวเองอย่างเช่นหิ่งห้อยจักจั่นงวงช้างแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติที่มีแสงอยู่ในตัวเองนั้นเกิดจากวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงมากแหล่งกำเนิดแสงในธรรมชาติที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิตและจำเป็นมากที่สุดและใหญ่ที่สุดนั่นก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะนักเรียนแหล่งกำเนิดแสงประเภทที่สองก็คือแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้แก่แสงจากไฟฉายหลอดไฟฟ้าโคมไฟตะเกียงเทียนไขหรือแม้แต่กระทั่งการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆอย่างเช่นการก่อกองไฟแบบนี้เป็นต้นนะคะและสิ่งที่มนุษย์นั้นได้คิดประดิษฐ์แหล่งกำเนิดแสงขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้เรานั้นสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ในเวลากลางคืนหรือในที่ไม่มีแสงสว่างค่ะการเคลื่อนที่ของแสง แสงจะเดินทางออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทางและจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง รู้หรือไม่แสงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงได้เร็วมาก จากคำกล่าวที่ว่าแสงเดินทางได้เร็วกว่าเสียง อย่างเช่นนะคะ ฟ้าร้องเกิดจากเสียงถูกไหมคะ และก็ฟ้าแลบเกิดจากแสง นักเรียนคิดว่าระหว่างฟ้าร้องกับฟ้าแลบ เมื่อฝนตกอะไรจะเกิดขึ้นก่อนคะ คำตอบก็คือเราจะเห็นฟ้าแลบก่อน จากนั้นเราก็จะเอามืออุดหูเอาไว้ เพราะสิ่งที่จะตามมานั่นก็คือเสียงฟ้าร้องนั่นเองค่ะ สองนะคะ แสงเคลื่อนที่ในอัตราเร็ว สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที นั่นหมายความว่าในหนึ่งวินาทีแสงเดินทางได้ สามแสน กิโลเมตร อย่างเช่น ดวงอาทิตย์ อ่า ก็คือแหล่งกำเนิดแสงใช่ไหมคะ ดวงอาทิตย์เนี่ยอยู่ห่างจากโลกของเราเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านกิโลเมตร แต่แสงนั้นเดินทางมายังโลกของเราใช้เวลาประมาณเพียง แปด นาทีเท่านั้น ตัวกลางของแสงก็คือ วัตถุที่กั้นทางเดินของแสง เมื่อมองสิ่งต่างๆ โดยมีวัตถุต่างชนิดกันมากั้นแสงเอาไว้ จะทำให้มองเห็นสิ่งนั้นๆ ชัดเจนได้แตกต่างกันไป จึงจำแนกวัตถุที่มากั้นแสงได้ออกเป็นสามชนิดด้วยกันนะคะ ซึ่งจะมีดังนี้ ตัวกลางที่หนึ่งก็คือ ตัวกลางโปร่งใส คือวัตถุบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้ว จะมองเห็นแสงหรือมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้ชัดเจน หรือยอมให้แสงนั้นผ่านไปได้ทั้งหมด วัตถุอะไรก็แล้วแต่นะคะที่มีความใสนะคะ เรามองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังของวัตถุนั้นได้ชัดเจน เราจะจัดว่าเป็นตัวกลางโปร่งใสหมดเลยนะคะ ก็อย่างเช่น กระจกใสนะคะ อากาศ น้ำใส ขวดแก้วใส แผ่นพลาสติกใส แว่นสายตานะคะ ก็คือพวกนี้จะมีความใสหมดเลยนะคะ เราก็จัดว่าเป็นตัวกลางโปร่งใสนะคะ ตัวกลางชนิดที่สองก็คือ ตัวกลางโปร่งแสง คือวัตถุบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้ว จะมองเห็นแสงหรือมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นไม่ชัดเจน หรือยอมให้แสงนั้นผ่านไปได้เพียงบางส่วนเท่านั้น ตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ก็คือเมื่อมากั้นแสงแล้วเนี่ย เราจะมองเห็นวัตถุด้านหลังนั้นแบบลางๆนะคะ ก็คือมองเห็นได้ไม่ชัดนั่นเองนะคะ อ่า คือเราไม่สามารถบอกได้ว่าวัตถุที่อยู่ด้านหลังตัวกลางชนิดนี้ค่ะ มันคืออะไรนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ ถุงพลาสติกสีนะคะ พวกหมอก ควันนะคะ กระจกฝ้านะคะ อ่า ขวดพลาสติกขุ่นนะคะ กระดาษไข กระดาษลอกลายนะคะ ขวดแก้วสีชานะคะ พวกนี้จะจัดเป็นตัวกลางโปร่งแสงหมดเลยนะคะ เพราะเรามองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนี้ได้ไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ตัวกลางของแสงชนิดที่สาม ตัวกลางทึบแสง คือวัตถุบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้ว ทำให้มองไม่เห็นแสงหรือไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้ และจะไม่ยอมให้แสงนั้นผ่านไปได้เลย ตัวกลางทึบแสงจึงทำให้เกิดเงาขึ้นนะคะ และส่วนใหญ่ตัวกลางทึบแสงนั้นจะมีเยอะที่สุดเลย ตัวอย่างตัวกลางทึบแสงก็คือเมื่อตัวกลางทึบแสงนั้นมากั้นทางเดินของแสงแล้ว เราจะไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้เลยนะคะ อย่างเช่นเก้าอี้นะคะ หนังสือ รถยนต์นะคะ อ่า กระเบื้องหลังคานะคะ ฝาผนังบ้านนะคะ ประตูนะคะ อ่า สิ่งไหนก็แล้วแต่ค่ะ เมื่อมากั้นแสงแล้วเราไม่สามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังได้ หรือเราบอกไม่ได้เลยว่าวัตถุที่อยู่ด้านหลังนั้นคืออะไร นั่นเลยค่ะ เราจะจัดว่าตัวกลางทึบแสง เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน สำหรับคาบเรียนในวันนี้ นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องแสงและตัวกลางของแสง เดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้กันนะคะ แสงเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่เรานั้นสามารถรับรู้ได้ด้วยตาจริงหรือไม่ นักเรียนนะคะลองเอามือนะคะ ปิดตาไว้ทั้งสองข้างนะคะ นักเรียนมองเห็นอะไรไหม นักเรียนจะมองไม่เห็นเลยถูกไหมคะ แต่เมื่อไหร่ที่นักเรียนนั้นเอามือออกและลืมตาขึ้น นักเรียนจะมองเห็นแสงสว่างและจะมองเห็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ นั่นหมายความว่าตาของเรานะคะ มองเห็นแสงก็รับรู้ได้ด้วยตานะค แหล่งกำเนิดแสงนะคะ เป็นวัตถุต้นตอของแสงจึงจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะคะ ได้แก่แสงจากธรรมชาติและแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นมา แสงเดินทางออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทาง และจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง ตัวกลางของแสงก็คือวัตถุที่มากั้นทางเดินของแสง ซึ่งจะแบ่งได้ออกเป็นสามชนิดด้วยกัน ได้แก่ตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และตัวกลางทึบแสงค่ะ เรียนเนื้อหาจบแล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะนักเรียน นักเรียนสามารถทบทวนบทเรียนเรื่องของตัวกลางของแสงได้เองในหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง และหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ สำหรับคาบเรียนในวันนี้ครูนิก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคาบถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย